สวัสดีครับ ผมนายพิชยุทธมีใยเลขที่ 3ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสิริพงษ์บัวชุมครับ เลขที่ 14 ครับผม
หนูชื่อเด็กหญิงเบญญาภาคำเบ้าเลขที่ 24 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงรัชนกเกยนอกเลขที่ 26 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวลิชิสาทิติปณีนะคะ เลขที่ 27 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอัยเนตร ปุญญลัง เลขที่ 34 ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเรียนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใส่รองเท้าเข้าห้องด้วยนักเรียน ไปใส่รองเท้า
ทำไมอ่ะ
ใส่รองเท้า
ผมไม่อยากใส่อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปใส่ไปใส่
โอ้
เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลย
กรุณาสวมรองเท้าเข้าห้องปฏิบัติการทุกครั้ง หากไม่ทำตามอาจโดนเศษแก้วที่หลงเหลือบาดเท้า พื้นอาจเปียกน้ำหรือสารเคมีทำให้ลื่น และอาจโดนสารเคมีกระเด็นโดนเท้าได้
เฮ้ยทำไมวะ
มาดิ
มันเป็นนักสู้ที่ดูของแคล้วปาดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนัก
เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
อะไรกัน เนี่ยของมันอยู่บนโต๊ะเนี่ยมันเป็นแก้ว ถ้าเกิดโดนมาเนี่ยมันอันตรายไหม
ห้ามทะเลาะวิวาทกันในห้องปฏิบัติการเคมี หากไม่ทำตาม สารเคมีอาจหก กระเด็น หรือผสมผิดพลาด อาจทำให้อุปกรณ์แตกหัก และอาจเกิดอันตรายต่อผู้อื่นในห้อง
เฮ้ย มาแต่งหน้าในห้องนี้ได้ไง
ทำไมแต่งไม่ได้
เดี๋ยวเครื่องสำอางมันจะตกลงไปในบีเกอร์นะแล้วสารเคมีมันก็จะใช้ไม่ได้นะ
อ๋อ ขอโทษได้ไหมล่ะ
ห้ามแต่งหน้าในห้องปฏิบัติการเคมี
หากไม่ทำตาม สารเคมีอาจปนเปื้อนเครื่องสำอาง และขาดความระมัดระวังจนทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย หรือสารเคมีอาจทำปฏิกิริยากับเครื่องสำอางทำให้เกิดอาการแพ้อย่างรุนแรง
เฮ้ย พาเด็กเข้ามาได้ไง ในห้องปฏิบัติการมันมีกฎว่าห้ามนำเด็กและสัตว์เลี้ยงเข้ามาในห้องปฏิบัติการ เพราะว่ามันจะก่อให้เกิดความวุ่นวายในห้องปฏิบัติการวันหลังห้ามนำเข้ามาอีกนะ
ไปออกไปไปไป
หากไม่ทำตาม เด็กและสัตว์เลี้ยงอาจได้รับอันตรายจากสารเคมี ควบคุมดูแลได้ยาก เด็กและสัตว์เลี้ยงอาจวิ่งเล่นหรือชนโต๊ะทดลองจนทำให้อุปกรณ์แตกหัก และความวุ่นวายจากเด็กและสัตว์เลี้ยงอาจรบกวนผู้ที่กำลังทำการทดลองอยู่
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
โอ๊ย ถามอะไรนักหนา ที่ห้องปฏิบัติการนะเขาบอกว่า ห้ามส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นหรือกวนผู้อื่นนะ เพราะว่ามันจะทำให้การทดลองผิดพลาดนะจำไว้วันหลังห้ามทำอีก
ห้ามรบกวนผู้ที่กำลังทำการทดลองอยู่ หากไม่ทำตาม ผู้ทดลองเสียสมาธิ ทำให้การทดลองผิดพลาดได้ ผู้ทดลองและคนรอบข้างอาจถูกสารเคมี เศษแก้วหรือของร้อน สารเคมีหก กระเด็นหรืออุปกรณ์ตกแตก ต้องเริ่มใหม่จนทำให้เสียเวลา เสียสารเคมี แล้วก็เสียอุปกรณ์
เฮ้ยไหนๆการทดลองเราเสร็จแล้วกลับห้องดีกว่าปะ
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
เก็บก่อนสิมาเก็บของก่อน เวลาใช้แล้วก็ต้องเก็บทุกครั้งด้วย
เหรอ
เออมา แบ่งแบ่งกันเนี่ย เก็บเก้าอี้ด้วยนะ
ทำความสะอาดและเก็บของให้เรียบร้อยหลังทำการทดลองเสร็จ หากไม่ทำตาม สารเคมีอาจตกค้าง จนอาจทำให้สัมผัสหรือสูดดมสารเคมีที่หลงเหลืออยู่ และอาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย อุปกรณ์วางระเกะระกะทำให้ชนหรือว่าล้ม อุปกรณ์เสียหายหรือว่าปนเปื้อน และผู้ที่ใช้ห้องต่ออาจได้รับอันตรายจากสารเคมีที่หลงเหลืออยู่
เฮ้ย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 ทำ
อะไรคะเนี่ย อะไรคะ เออ เออ อะไรคะ
อะไร รู้ไหมว่าเนี่ยมันมีผลต่อระบบทางเดินหายใจนะ มันมีวิธีดมที่ถูกต้องอยู่
ดมยังไงอ่ะ
ทำอย่างนี้ ถือขึ้นมาอย่างนี้
อ่าโอเค
แล้วก็ค่อยๆกวักขึ้นมาดม ดม
อ๋อ
ใช่ อย่างนี้เนี่ยแหละวันหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ
โอเค
มันมีผลต่อสุขภาพ
อ่าโอเค
ห้ามดมสารเคมีโดยตรง หากไม่ทำตาม อาจเกิดการระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจ การสูดดมทำให้สารเคมีเข้าสู่ปอดและซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้โดยตรง สารเคมีบางชนิดมีผลต่อระบบประสาท และเสี่ยงต่อการเกิดพิษเฉียบพลันหรือพิษสะสม
มีรู้ป่ะในแก้วเนี้ย มีน้ำตาลเครื่องเทศสารพัดของกุ๊กกิ๊กถ้าใส่สารเคมี X ลงไปเนี่ย มันจะเกิดเป็น Powerpuff Girl
น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก สารเคมี X จึงได้เกิดเป็น Powerpuff Girl Blossom Bubble Buttercup
จริงเหรอ
เฮ้ยโอ้โหใครให้เล่นมันเป็นสารเคมีรู้ไหมมันอันตราย
ทำไมอ่ะคนอื่นเขายังเล่นกันได้เลย
ก็เนี่ยถ้าสมมติเทลงไปอ่ะรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
ทำไมอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ห้ามนำสารเคมีมาเล่น หากไม่ทำตาม สารเคมีบางชนิดเป็นกรด ด่าง สารพิษ อาจเกิดปฏิกิริยาที่รุนแรงได้ อาจเกิดอันตรายต่อร่างกายโดยตรง สารเคมีอาจสัมผัสผิวหนัง ดวงตา หรือเข้าสู่ร่างกาย และสารเคมีบางชนิดติดไฟง่ายหรือทำปฏิกิริยารุนแรงเมื่อถูกเขย่าหรือเท การเล่นสารเคมีอาจทำให้สารเคมีกระเด็นไปโดนผู้อื่นที่กำลังทำการทดลองอยู่ด้วย
เฮ้ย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 อะไรเนี่ย
ทุกคนครับ เซอร์ไพรส์
โอ้โห
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
กำลังมันเลยเนี่ยมาขัดทำไมวะ
โอ้ โหรู้ไหมเนี่ยห้องเคมีเนี่ยถ้าสมมติว่ามันมีอุปกรณ์วางอยู่บนโต๊ะเราเต้นโดนทำไง
ขอโทษได้ปะล่ะ
ไม่ได้เว้ย
กำลังมันกำลังไม่ได้แล้ว
เนี่ยแต่ละคนนะไม่ได้ไม่ได้ปิดปิด
ฟิวกำลังมา
โอ้ยโอ้ย
ไปไปนั่งนั่งนั่งไปไปกลับไป
โอ้อะไรอ่ะ
ห้ามจัดคอนเสิร์ตในห้องปฏิบัติการเคมี
หากไม่ทำตาม อาจเกิดอุบัติเหตุจากความวุ่นวายและเสียงดัง สารเคมีอาจหกหรือปนเปื้อน เป็นอันตรายต่อผู้ที่อยู่ในห้องและบริเวณใกล้เคียง เสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้หรือระเบิด เพราะห้องปฏิบัติการเคมีมีสารไวไฟ การใช้เครื่องเสียงมากๆ ระบบไฟอาจทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรได้
เฮ้ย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 ทำไมกันทำไมกัน
ห้องจะแตกแล้ว ห้องจะแตกแล้ว
เฮ้ย ไม่ได้ จะเล่นเกมในห้องได้ยังไง มันเสียงดังรบกวนคนอื่นเขาทำการทดลองอยู่ไหม
โอเคโอเค
วันหลังถ้าจะเล่นไปเล่นข้างนอกนะ
เดี๋ยวเล่นเบาๆเดี๋ยวเล่นเบาๆนะ
เดี๋ยวเล่นเบาๆ
ห้ามเล่นเกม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 
หากไม่ทำตาม การเล่นเกมทำให้ผู้ที่อยู่ใกล้เคียงหรือผู้ที่กำลังทำการทดลองเสียสมาธิ ขณะเล่นเกมอาจมีการเคลื่อนไหวรวดเร็วโดยไม่ระมัดระวัง ทำให้อาจจะชนโต๊ะทดลองได้ สารเคมีอาจกระเด็นถูกผิวหนัง ดวงตา หรือว่าเสื้อผ้าได้